สวัสดีค่ะ พบกับ Siratarot คลิปต่อไปนี้เป็นการทำนายการงานการเงิน เดือนกุมภาพันธ์ 2567 ของชาวราศีธนู หรือคนที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีธนูนะคะ ซึ่งการทำนายจะเป็นลักษณะพลังงานรวม มีทั้งดีและไม่ดีบ้างตามจังหวะชีวิตของคนนะคะ คำทำนายบางอย่างอาจไม่ตรงกับพลังงานของบางคน บางอย่างที่ไพ่ก็ขึ้นลักษณะเป็นการเตือนสติ ขอให้เลือกรับพลังงานดีๆไปนะคะ เอาละค่ะ เรามาเข้าคำทำนายกันเลยค่ะ ใบแรกนะคะ Transit จะเป็นช่วงของการเปลี่ยนถ่ายหรือเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตเรา อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงภายในของตัวเราเอง ที่ส่งผลกระทบต่อภายนอกนะคะ อาจจะเป็นความต้องการของเราในอนาคต หรืออาจจะเป็นการเดินทางก็ได้ค่ะ ต่อไป Two of Swords สองดาบเป็นสภาวะจุดที่ต้องเลือกตัดสินใจอะไรบางอย่าง ใน Deck Original เนี่ยเขาจะเป็นรูปคนนั่งปิดตานะคะ ให้ความรู้สึกว่าสิ่งที่คุณเลือกเนี่ยอาจจะยังไม่แน่ใจ หรือคุณยังมีข้อมูลไม่เพียงพอนะคะ ต่อมา Ace of Swords หนึ่งดาบ ดาบเป็นตัวแทนของความคิดสติปัญญา วิสัยทัศน์การตัดสินใจนะคะ บางทีคุณกำลังใช้ความคิดไตร่ตรองเกี่ยวกับเส้นทางของอาชีพตัวเองก็ได้นะคะ ต่อไป The Emperor The Emperor นี่มีราศีเมษเป็นราศีประจำไพ่นะคะ จะพูดเกี่ยวกับตัวตน พลังงานของความคิดริเริ่ม และการขับเคลื่อนไปข้างหน้า มี passion มีความทะเยอทะยานสูงมาก เป็นไปได้ว่าการตัดสินใจของคุณจะใช้เหตุผลอยู่เหนืออารมณ์ นอกจากนี้ The Emperor เนี่ยยังมีลักษณะของคนที่เคร่งครัดในกฎระเบียบ และชอบลงมือทำนะคะ ต่อไป Eight of Pentacles 8 เหรียญ การเรียนรู้สิ่งใหม่ที่เป็นทักษะหรือการฝีมือนะคะ การได้โอกาสใหม่หรือการออกจากงาน มาเป็นนายของตัวเอง The High Priestess ราชินีดาวจันทร์ มีดาวจันทร์เป็นดาวประจำไพ่นะคะ จะพูดถึงอารมณ์ความรู้สึกจินตนาการ Your inner life อาจจะพูดถึงจิตวิญญาณของคุณ คุณอาจจะเริ่มนึกถึงเป้าหมายในชีวิต ความเป็นตัวตนของคุณ คุณอาจจะเริ่มอยากทำอะไรที่คุณต้องการจริงๆ ไม่ใช่ทำเพื่อคนอื่น หรือโดนบังคับให้ทำนะคะ หรืออาจจะหมายถึงการไปเรียนต่อศึกษาต่อก็ได้ค่ะ Four Pentacles สี่เหรียญ ความมั่นคงด้านการเงิน Five of Pentacles ห้าเหรียญ ถ้าตามมาด้วยห้าเหรียญเนี่ยมันจะแปลว่า คุณมีเกณฑ์ที่ต้องใช้จ่ายเงิน ห้าเหรียญ อาจจะ เกี่ยวข้องกับสุขภาพความเจ็บป่วยได้นะคะ คุณอาจจะมีเกณฑ์ใช้เงินเกี่ยวกับการรักษาสุขภาพตัวเอง แล้วมันอยู่ใต้หนึ่งดาบเนี่ยมันทำให้พี่มีความรู้สึกว่าคุณอาจจะ มีเกณฑ์บางคนนะคะ ไม่ใช่ทุกคน บางคนเท่านั้นที่อาจจะมีเกณฑ์เข้าผ่าตัดเล็กๆ เช่นผ่าฝี ซีสต์อะไรทำนองนี้ก็ได้นะคะ ต่อไป Nine of Cups 9ถ้วย 9ถ้วยเนี่ยจะเป็นไพ่ Wish Card นะคะ สิ่งที่คุณคาดหวังจะสมปรารถนาในที่สุดเป็นไพ่ของความสุข The World The World เนี่ยจะเป็นไพ่ที่ดี รองมาจาก The Sun เลยนะคะ มันจะเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ มีดาวเสาร์เป็นดาวประจำไพ่พลังงานของเขาค่อนข้างจะล่าช้า แต่พอถึงเวลาที่ประสบความสำเร็จแล้วเนี่ย มันจะดังแบบ มันจะประสบความสำเร็จแบบสั่นสะเทือนวงการเลยนะคะ ต่อมา Four of Cups สี่ถ้วย ตามวิชวลของไพ่เนี่ยจะให้ความรู้สึกของการนั่งรอนะคะ ความสำเร็จนี้อาจจะช้าหน่อยคุณต้องรออย่างอดทน จนกว่าจะถึงวันนั้นนะคะ การงานของชาวราศีธนูเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ยดูเหมือนจะเน้นหนักไปที่ตัวตนของคุณ บางคนกำลังค้นหาเป้าหมาย ชีวิตจิตวิญญาณของตัวเอง สิ่งที่คุณอยากจะทำจริงๆคืออะไร แล้วเดือนนี้ดูเหมือนต้องเลือกตัดสินใจเสียที คุณจะใช้เหตุผลใคร่ครวญไตร่ตรองอยู่นานในที่สุดก็ตัดสินใจเลือกเส้นทางนี้ได้แล้ว ถึงแม้ว่าเส้นทางนี้มันจะสั่นคลอนความมั่นคงด้านการเงินอยู่บ้าง บางคนเนี่ยอาจจะมีการลาออกจากงานนะคะ เพราะ5เหรียญเนี่ยอาจจะแปลว่าการได้รับเงินช่วยเหลือสนับสนุนจากประกันสังคมก็ได้นะคะในระยะแรก Emperor เน้นถึง passion อันแรงกล้าที่คุณจะลงมือทำไปสู่เส้นทางนั้นอย่างจริงจัง คุณมีความคาดหวังในงานสูงมากว่ามันจะต้องสำเร็จ ซึ่งมันเป็นการดีนะคะ มันเป็นการนำพลังงานดีๆที่คู่ควรมาสู่คุณเพื่อให้คุณสมปรารถนาในที่สุด ซึ่งเส้นทางที่คุณเลือกนั้นบางคนอาจจะออกไปทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ เช่นเปิดร้านอาหาร Emperor ตามด้วย9ถ้วยเนี่ยจะแปลว่าร้านอาหารนะคะ หรือบางคน อาจจะเป็นแนวสายจิตวิญญาณ The High Priestess เนี่ยจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องศาสตร์ลี้ลับโหราศาสตร์หรือแนว Healing จิตวิทยาอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือบางคนที่เป็นนักวิชาการอาจจะมีงานเขียนหนังสือ หรือตีพิมพ์หนังสือก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นงานครีเอทีฟต่างๆ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นงานอะไรที่คุณทำก็ตาม มันต้องใช้การฝึกฝนเรียนรู้ทักษะเพิ่มเติมจนชำนาญก่อน ซึ่งมันจะต้องใช้เวลาและความขยันที่สม่ำเสมอ คุณจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งไหนแน่นอน เพียงแต่มันต้องใช้เวลานานสักหน่อยนะคะ นอกจากนี้เนี่ย The World กับ The Emperor เนี่ย มันยังเป็นพลังงานเฉพาะ ที่พูดถึงต่างชาติ ความสำเร็จของบางคนอาจดังไกลไปต่างแดน หรือโลดแล่นอยู่บนโลกอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะ ส่วนคนที่ทำงานประจำปกติเนี่ย หากคุณต้องการตัดสินใจทำอะไรบางอย่างในช่วงนี้คุณต้องใช้เหตุผลนำ ห้ามใช้อารมณ์ความรู้สึก ไพ่เหรียญกับดาบเนี่ยขึ้นมาเยอะมากเน้นให้คุณมีสติ ใช้ความคิดพิจารณาให้ถี่ถ้วนและหนักแน่นมีเหตุผล บางคนช่วงต้นเดือนเนี่ยอาจ อยู่ในสภาวะหลุดโฟกัส จากงานที่ทำ ขอให้ดึงสติกลับมานะคะ ลักษณะหลุดโฟกัสที่พี่เคยเจออาจจะเป็นประเภทหลงประเด็น เช่นเวลานายหรือเจ้านายเราให้งานให้โปรเจกต์อะไรเรามาสักชิ้นเนี่ย บางครั้งนายเขาอาจจะบอกแค่นโยบายกว้างๆและสิ่งที่อยากได้คืออะไร แต่เขาอาจจะไม่ได้บอกว่าคุณต้องทำยังไง จุดประสงค์คืออะไร ถ้าเราไม่ถามไปให้ชัดเจนเนี่ย มันทำให้เราหลุดประเด็นได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณต้อง สื่อสารดีๆ clear cut ให้ชัดเจน ส่วน Emperor เนี่ย ให้เราเน้นทำตามแผนงานที่วางไว้อย่างเข้มงวดนะคะ หากงานติดขัดตรงไหน ก็ให้ลองหาวิธีการใหม่ๆ มาปรับใช้ แล้วคุณต้องติดตามผลอย่างต่อเนื่อง ช่วงปลายเดือนงานอาจจะหนักหน่อย คุณจะประสบความสำเร็จแม้จะรู้สึกเบื่อหน่ายบ้างก็ตามนะคะ ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้วเนี่ย ช่วงต้นเดือนอาจเจอเรื่องเครียดบ้าง ที่ต้องตัดสินใจ มีเรื่องกระทบกำไรบ้างนะคะ อาจต้องคัดคอส ก็คืออาจจะต้องลดต้นทุนการผลิต หรือลดต้นทุนที่เป็น fixed cost บางอย่างนะคะ เพื่อให้เกิดความสมดุลในบริษัท ช่วงปลายเดือน เงินที่คุณควรจะได้ ผลกำไรที่คุณควรจะได้ อาจจะมีการชะลอ หรือมีการจ่ายให้คุณช้ากว่ากำหนดนะคะ ส่วนการเงินของคนทั่วไปเนี่ย ถึงแม้ว่าจะหามาได้ แต่เดือนนี้ก็ต้องประหยัดหน่อย ต้องวางแผนการใช้เงิน หรือบางคนคิดมากขึ้นว่าจะจับจ่ายใช้สอยอะไร จะซื้ออะไรก็ต้องดูว่ามันสมควรซื้อหรือไม่นะคะ ต่อไปพี่จะเปิดไพ่ Oracle อีก 3 ใบ เพื่อจะดูคำแนะนำทั่วไปสำหรับเดือนนี้นะคะ ใบแรก Release การปลดปล่อย ใบที่ 2 Kindness ใบที่ 3 Choice ทางเลือก เดี๋ยวพี่จะอ่านทีเดียวดูจาก Visual นะคะ Release เนี่ยเขาบอกให้เราปลดปล่อยอะไรบางอย่าง เป็นไปได้ว่าคนที่ตัดสินใจเลือกทำงานที่ตัวเองรัก หรือเลือกทำบางสิ่งบางอย่างเนี่ย อาจจะปล่อยวางงานเก่าไม่ได้ แต่พี่ไพ่แนะนำว่าให้ปล่อยไปนะคะ เพราะเรายังมีโอกาส มีเส้นทางให้เลือกอีกหลากหลายนะคะ ให้เราเนี่ยเปิดโอกาสให้ตัวเอง ดูจากภาพเนี่ย ทุกใบเนี่ยจะอยู่ในช่วงกลางคืนและมีดวงดาว ก็อาจจะหมายถึงความหวังในอนาคต ถึงแม้ว่าสิ่งที่เราเลือกตอนนี้มันยังอาจจะไม่แน่ชัด ยังอาจจะสับสน แต่เชื่อว่าในอนาคตเนี่ย ความหวังที่จะประสบความสำเร็จค่อนข้างมีสูงนะคะ ให้เราเนี่ยมองออกไปข้างหน้า แล้วก็กล้าที่จะเลือกตัดสินใจในเส้นทางที่คุณชอบนะคะ พี่ก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้สำหรับเดือนกุมภาพันธ์ของชาวราศีธนูนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ